นี่ทำอะไรครับ
เมี่ยงลาว
เมี่ยงลาว นี่สูตรจากไหนครับ
โตที่นี่อยู่ตะกั่วป่า
อันนี้เป็นใบอะไรครับ
ใบมันสำปะหลัง
ฮะ
มันสำปะหลัง
อ๋อใบมันสำปะหลัง
จ้า
อ๋อต้มมาก่อนใช่ไหม
ลวกจ้ะ
อ๋อลวกนะ แล้วก็ไส้นี่เป็นถั่ว
เป็นถั่วแคบหมู
แคบหมูแล้วก็อะไรครับ
น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก มีน้ำตาลด้วยไหม
ใส่น้ำตาล
อ๋อห่ออย่างนี้ เมี่ยงลาวใบมันสำปะหลังนะ
มันสำปะหลังพี่
ใบสำปะหลัง เราต้องทานกับพริกแห้งด้วยหรือเปล่า
พริกทอดจ้ะ
เดี๋ยวฝากกัน ขออนุญาตชิมอันหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ นี่ขนมโบราณพื้นเมืองเลย
อ๋อ
ครับ
ต้องพริกแห้งด้วยไหมครับเนี่ย
มาใช่ครับ
อ๋อพริกแห้งเม็ดหนึ่ง อ๋อห่อไปแล้ว นี่ครับหน้าตา เป็นใบมันสำปะหลังนะครับ
ใบอะไรอ่ะ เขาเรียกใบมันนะฮะใช่ฮะใช่ฮะ
อ่าครับ นี่ครับผมจะลองพร้อมกับพริกแห้งหอมมากเลยครับเนี่ย
ครับ
นะฮะ
อืมจริงเลยครับ
ก็หั่นใบแล้วก็ข้างในจะหนุบๆมีถั่วนะครับ
นี่ครับลองดูครับ
ตามด้วยพริกครับ ต้องกินกับพริกครับไม่กินกับพริกไม่ได้ ต้องโรยพริก
แล้วมันจะเผ็ดนิด
มันถึงจะเข้ากัน อร่อยครับอร่อยน้ำพริก ขายชุดเท่าไหร่อะครับ
ไม้ละ5 บาท
อ๋อไม้ละ5 บาท
มี3 อัน 3 4 อัน
อ๋อครับ นี่ครับอยู่ที่ตลาดตะกั่วป่าครับผม
ใส่ในลงไปในเนื้อนี้
อืม
พริกแล้วมันใช่เลย
ต้องกิน
มันจะชูรสขึ้น
นะครับเมี่ยงลาวใบมันสำปะหลังที่ตลาดตะกั่วป่าครับผม
ครับ
ถ้าไม่
นี่ขายเต้าหู้ยี้ด้วยป่ะครับ ทำเองหรือเปล่า
ไม่
อ๋อ อ๋อเพื่อนมาฝาก
ผมว่าของ
เวลาทานเราจะต้องเอาพริกแห้งที่ทอด
อร่อยครับ
ใส่ลงไปใน
ที่ตลาดตะกั่วป่าครับผมสวัสดีครับ